โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี Store Shop นะครับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาแจกโค้ดฟรีกันในเว็บนี้นะครับ ทุกคนก็สำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมแปะไปให้ที่คอมเมนต์นะครับ ทุกคนก็สามารถกดเข้าเว็บกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปที่เติมโค้ดเลยนะครับ เข้าไปเลย โอเคก็สำหรับตรงนี้นะครับ ทุกคนให้กรอกตามผมได้เลยก็รหัสโค้ดวันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะผมเป็น วี ไอ พี ที เอส บี พี เจ็ด นะครับ ก็กรอกตามนี้ไปเลยนะครับตรวจสอบไปนะครับ โอเคและโค้ดสำเร็จนะครับทุกคนได้มา ห้า บาทนะครับคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คกันที่บัญชีกัน ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับโค้ดฟรีนะครับ ทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็สำหรับใครที่ไม่ทันนะครับ ทุกคนก็รอติดตามคลิปหน้าได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับ